อ่าก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนในวันนี้นะครับ แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่เข้ามาดูย้อนหลังด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำข้อสอบกันนะครับ คุณครูจะอ่านข้อสอบให้นักเรียนนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดข้อเดียวนะครับ แล้วก็เขียนลงไปในกระดาษที่นักเรียนเตรียมมานะครับ ถ้าเธอคิดว่ากอไก่ถูกเธอก็เขียนกอไก่ตัวเดียวพอนะครับคิดว่าขอไข่ถูกก็เขียนขอไข่ลงไป แล้วก็คิดว่าคอควายถูกก็เขียนคอควายลงไป แค่นั้นเองนะครับ ไม่ยากเนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้อสอบกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ สักครู่นะลูก อันนี้คือกระดาษที่คุณครูให้เตรียมไว้ใช่ไหมอ่า เขียนไว้แบบนี้นะครับ โอเค ถ้าเตรียมพร้อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มพร้อมกันนะครับ แต่คุณครูจะอ่านให้นะ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งถามว่าสุขบัญญัติแห่งชาติคืออะไรนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติคืออะไรนะ กอไก่แนวทางการดำเนินชีวิตในสังคม ขอไข่แนวทางปฏิบัติตนเพื่อการมีสุขภาพที่ดี คอควายแนวทางเพื่อการเรียนเก่ง เดี๋ยวคุณครูอ่านซ้ำให้อีกหนึ่งรอบนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติคืออะไรนะครับกอไก่แนวทางการดำเนินชีวิตในสังคม ขอไข่แนวทางปฏิบัติตนเพื่อการมีสุขภาพที่ดีนะครับ คอควายแนวทางเพื่อการเรียนเก่ง นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกนักเรียนก็เขียนลงไปในข้อที่หนึ่งได้เลยนะครับกอไก่ขอไข่หรือคอควายนะครับ เขียนตัวเดียวพอไม่ต้องเขียนครบสามตัวนะ ไม่ต้องตอบ <laughs> ไม่ต้องบอกครูอ่ะเราไปดูข้อที่สองกันนะครับ นักเรียนจะเปิดไมค์ได้ก็ต่อเมื่อถ้านักเรียนไม่ทันนะครับ แค่คนที่ไม่ทันจริงๆ ให้เปิดไมค์แล้วบอกคุณครูว่าไม่ทันนะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนทันก็ไม่ต้องเปิดไมค์นะครับ จะได้ไม่รบกวนเพื่อนคนอื่นเนาะอ่าข้อที่สองนะครับ
ผมไม่ได้
ข้อที่สองก่อนรับประทานอาหาร เราควรทำสิ่งใดก่อนกอไก่แปรงฟัน ขอไข่ล้างมือ คอควายอาบน้ำ
เสร็จแล้วค่ะ
ก่อนรับประทาน ไม่ต้องบอกคุณครูนะครับ ว่าเสร็จหรือไม่เสร็จนะครับถ้าใครไม่ทันเราค่อยบอกคุณครูเนาะถ้านักเรียนทันไม่เป็นไรนะครับดีมาก เดี๋ยวคุณครูอ่านซ้ำให้หนึ่งรอบนะครับ ก่อนรับประทานอาหารเราควรทำสิ่งใดก่อนนะครับกอไก่แปรงฟัน ขอไข่ล้างมือ คอควายอาบน้ำ โอเคถ้านักเรียนคิดว่าข้อไหนนักเรียนก็นำไปเขียนใส่ข้อของตัวเองนะครับต่อไปข้อที่สาม อาหารแบบใดที่ควรเลือกรับประทาน อาหารแบบใดที่ควรเลือกรับประทานกอไก่อาหารที่มีสีสันฉูดฉาด ขอไข่อาหารที่กรุบกรอบ คอควายอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆและสะอาด
ถูกต้อง
ข้อที่สามนะครับอาหารแบบใดที่ควรเลือกรับประทานนะครับกอไก่อาหารที่มีสีสันฉูดฉาด ขอไข่อาหารกรุบกรอบ คอควายอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆและสะอาด
ต้องเขียนไปเลยเพราะว่าครูตอบแทนครู
อ่ะ นักเรียนที่เพิ่งเข้ามานะครับให้นักเรียนทำข้อ ที่เอ่อ ปัจจุบันก่อนนะครับก็คือตอนนี้เป็นข้อที่สี่นักเรียนก็ทำข้อที่สี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมา ดูย้อนหลังเพิ่มเอาแล้วก็ทำเพิ่มเอานะครับ อ่าข้อที่สี่นะครับ
ไม่ใช่คุณต้องทำไปกับครูเลย
อาหารในข้อใดให้คุณค่าทางอาหารมากที่สุด
ไม
อาหาร่ในข้อใดให้คุณค่าทางอาหารมากที่สุดนะครับ ก็คืออาหารที่มีประโยชน์มากที่สุดนะนะกอไก่ ข้าวผัดหมูไข่ดาว
อ่ะ
ขอไข่ ส้มตำ คอควาย
ยังลบอ่ะแทนคุณ
ปลาเค็ม ข้อที่สี่นะครับอาหารในข้อใดที่
ยังลบอ่ะ
ให้คุณค่าทางอาหารมากที่สุดกอไก่ข้าวผัดหมูไข่ดาว ขอไข่ส้มตำคอควายปลาเค็ม โอเค ไปข้อที่ห้าแล้วนะ ข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้าบอกว่าข้อใดเป็นวิธีการรักษาความสะอาดของมือ ข้อใดเป็นวิธีการรักษาความสะอาดของมือกอไก่ล้างมือให้สะอาด ขอไข่สวมถุงมือเสมอคอควายทาครีมบำรุงมือ ข้อที่ห้าข้อใดเป็นวิธีการรักษาความสะอาดของมือนะครับกอไก่ล้างมือให้สะอาดขอไข่สวมถุงมือนะครับ
ทำเลย อ่ะเขียนเขียนกับครูนี้เลย
คอควายทาครีมอยู่ ทาครีมบำรุงนะครับ อาชวิน อาชวินทำเองหรือมีใครบอกอาชวินนะ
อีกกล้องหนึ่ง
อ่าข้อที่หก
แทนคุณต้องตอบไปกับคร
ข้อที่หกนะครับถ้าปวดศีรษะอย่างรุนแรงควรทำอย่างไร
ู
ถ้าปวดศีรษะอย่างรุนแรงนะ ปวดศีรษะอย่างรุนแรงนะครับควรทำอย่างไรก็ไก่ กินยาแก้ปวด ขอไข่รีบไปหาหมอ คอควายนอนหลับพักผ่อน ข้อที่หกนะครับถ้าปวดศีรษะอย่างรุนแรงควรทำอย่างไรนะครับก็ไก่กินยาแก้ปวดขอไข่รีบไปหาหมอคอควายนอนหลับพักผ่อน
นั่นน่ะทำไปกับครูอ่ะ เสร็จแล้วก็เสร็จเลย
ข้อที่เจ็ดนะครับข้อที่เจ็ดสิ่งใดที่ไม่ควรนำมาเล่นกับเพื่อน สิ่งใดที่ไม่ควรนำมาเล่นกับเพื่อนกอไก่หุ่นยนต์ขอไข่ตุ๊กตาคอควายกรรไกร ข้อที่เจ็ดนะครับสิ่งใดที่ไม่ควรนำมาเล่นกับเพื่อนนะครับไม่ควรนะ กอไก่หุ่นยนต์ขอไข่ตุ๊กตาคอควายกรรไกรนะครับ ต่อไปข้อที่แปด
แต่คุณก็วางไว้บนนี้สิ
ข้อที่แปดนะครับสถานที่ใดไม่ควรเล่นนะครับสถานที่ใดไม่ควรเล่นนะครับ กอไก่ใกล้บ่อน้ำขอไข่สนามหญ้าคอควายสนามเด็กเล่น ข้อที่แปดสถานที่ใดไม่ควรเล่นนะครับกอไก่ใกล้บ่อน้ำขอไข่สนามหญ้าคอควาย สนามเด็กเล่น ไม่ต้องพูด ต่อไปข้อที่เก้านะครับ เหตุใดจึงไม่ควรวิ่งลงบันไดนะครับเหตุใดจึงไม่ควรวิ่งลงบันไดกอไก่เพราะอาจลื่นล้มได้ ขอไข่ทำให้เกิดเสียงดัง คอควายทำให้พื้นบันไดพังเร็ว ข้อที่เก้านะครับเหตุใดจึงไม่ควรวิ่งลงบันไดนะครับกอไก่อาจ
เบ
อาจลื่นล้มได้นะครับขอไข่ทำให้เสียงดังคอควายบันไดอาจจะพังเร็วนะครับ
ขอไข่
ใช่ กอไก่
ต่อไปข้อที่สิบนะครับข้อที่สิบ ใครมีพฤติกรรมที่ปลอดภัยใครมีพฤติกรรมที่ปลอดภัยนะ กอไก่ ดาวเล่นในที่รกร้างอ่าปลอดภัยไหมนะ ขอไข่เด่นเล่นหุ่นยนต์กับเพื่อนอันนี้ก็ปลอดภัยไหมนะ คอควาย โดงและเพื่อนๆจุดประทัด ข้อที่สิบนะครับใครมีพฤติกรรมที่ปลอดภัยนะครับกอไก่ดาวเล่นในที่รกร้างขอไข่เด่นเล่นหุ่นยนต์กับเพื่อนขอควายโดงและเพื่อนๆจุดประทัดเล่นกันนะครับ
ว่าอะไร
กิจกรรมร่วมกัน
ปลอดภัย
โอเคครูไปข้อสิบเอ็ดแล้วนะครับ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับ การข้ามถนนให้ปลอดภัยควรทำอย่างไรนะครับ
นี่ ขอไข่
การข้ามถนนให้ปลอดภัยควรทำอย่างไร กอไก่ ข้ามใกล้สี่แยกไฟแดง ขอไข่ ข้ามตอนที่รถติด คอควายข้ามตรงสะพานลอย
อ่ะ ที่มันไม่รถชนอ่ะนั่นแหละที่มันรถขึ้น
การข้อสิบเอ็ดนะครับการข้ามถนนให้ปลอดภัยควรทำอย่างไรนะครับกอไก่ ข้ามใกล้สี่แยกไฟแดงขอไข่ข้ามตอนที่รถติดคอควายข้ามตรงสะพานลอย
ที่ไหนอ่ะ แล้วก็ข้ามสะพานลอย
ใช่ครับเอา
ก็
ข้อที่สิบสองนะครับข้อที่สิบสองข้อใดเป็นโรคติดต่อ ข้อใดเป็นโรคติดต่อกอไก่เลือดออกตามไรฟัน ขอไข่ ไข้หวัด ขอควายปวดศีรษะ ข้อที่สิบสองข้อใดเป็นโรคติดต่อนะครับกอไก่เลือดออกตามไรฟันขอไข่
เฮ้ย
ไข้หวัด ขอควายปวดศีรษะ
ขอขอขอไข่
ไปข้อที่สิบ
ขอไข่
แบบเราจะ
สาม
สนุก
ข้อที่สิบสามนะครับข้อใดคืออาการท้องเสีย ข้อใดคืออาการท้องเสีย กอไก่เป็นผื่นแดง ขอไข่ถ่ายอุจจาระเหลว คอควายปวดศีรษะ ข้อที่สิบสามข้อใดคืออาการของท้องเสียนะครับกอไก่เป็นผื่นแดง
ไหนเอ่ย เวลา
ขอไข่ถ่ายอุจจาระเหลว คอควายปวดศีรษะ
ปุ๊บปุ๊บแตก ขอไข่
ต่อไปข้อที่สิบสี่นะครับกิจกรรมใดทำให้หูหนวกได้ง่าย
คุณจะต้อง
กิจกรรมใดทำให้หูหนวกได้ง่ายนะครับกอไก่ฟังพระสวดมนต์ ขอไข่ฟังครูสอน คอควายใช้ดินสอแคะหู ข้อที่สิบสี่กิจกรรมใดทำให้หูหนวกได้ง่ายนะครับกอไก่ฟังพระสวดมนต์ขอ ขอไข่ฟังครูสอน คอควายใช้ดินสอแคะหู
อืม ใช่
ไม่ต้องลองไปแคะนะ ข้อที่สิบห้านะครับหากนักเรียนถูกมีดบาดนิ้วควรทำอย่างไร หากนักเรียนถูกมีดบาดนิ้ว
อืม
ควรทำอย่างไรนะครับกอไก่ห้ามเลือด ขอไข่ดื่มน้ำเยอะๆคอควายสะบัดนิ้วแรงๆ
ไม่
เลือดมันจะได้พุ่งออกมาให้หมดตัวสะบัด
ขอ คืออะไร
ขอไข่
เอาไปข้อที่ สิบหก
ไข่
ครูขาหนูไม่ทันค่ะ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวก็กลับไปข้อสิบห้าใหม่ ข้อสิบห้านะครับข้อที่สิบห้าหากนักเรียนถูกมีดบาดนิ้วนะครับ หากนักเรียนถูกมีดบาดนิ้วควรทำอย่างไร ก็ไก่ห้ามเลือดห้ามเลือดก็คือทำให้เลือดมันไม่ไหลนะครับขอไข่ดื่มน้ำเยอะๆขอควายสะบัดนิ้วแรงๆ
ไม่เกี่ยว ไม่ใช่แล้ว เลือดออกหมดแน่ใช่ไหมเออ
หากนักเรียนถูกมีดบาดนิ้วนะครับนักเรียนจะทำอย่างไรนะครับกอไก่ห้ามเลือดขอไข่ดื่มน้ำเยอะๆคอควายสะบัดนิ้วแรงๆไม่ต้องพูดไม่ต้องบอก
กอไก่เหรอ
ข้อที่สิบหกนะครับข้อใดคือประโยชน์ของการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ข้อใดคือประโยชน์ของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ กอไก่ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ขอไข่ช่วยให้แผลหายเร็วขึ้น คอควายช่วยให้ปลอดภัยก่อนถึงมือหมอ ข้อที่สิบหกนะครับข้อใดคือประโยชน์ของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับกอไก่ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ขอไข่ช่วยให้แผลหายเร็วขึ้น คอควายช่วยให้ปลอดภัยก่อนถึงมือหมอ
เพราะอะไรไทโค
คุณครูไปข้อสิบเจ็ดแล้วนะครับ ถ้าใครไม่ทันให้เปิดใหม่แล้วบอกนะครับ
ข้อควาย
ข้อที่สิบเจ็ดนะครับ หากอาการของบาดแผลไม่ดีขึ้นนักเรียนควรไปพบใครนะครับ ข้อที่สิบเจ็ดหากอาการของแผลไม่ดีขึ้นนักเรียนควรไปพบใครนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนมีแผลแล้วเนี่ยแผลมันไม่หายสักทีไม่ดีขึ้นสักทีนะครับนักเรียนควรไปหาใคร กอไก่ไปหาคุณครู ขอไข่ ไปพบแพทย์ คอควายไปหาตำรวจ หากอาการของแผลไม่ดีขึ้นนะครับโอเคเสร็จแล้วคุณครูไปข้อสิบแปดแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะ แล้วครับ
อ่าโอเคไม่ต้องบอกคุณครูนะลูกเอ่อเอาแค่คนที่ไม่ทันเราค่อยเปิดไมค์บอกคุณครูก็พอนะครับ ข้อที่สิบแปดนะครับข้อใด เป็นลักษณะของบาดแผลถูกแทง ข้อใดเป็นลักษณะของแผลถูกแทงนะครับแผลถูกแทงแทงเป็นยังไงนะครับกอไก่ผิวหนังถลอก ใช่ไหมนะขอไข่ผิวหนังขาดกระลุ่งกระลิ่ง คอควายบาดแผลลึก แต่ไม่บาดแผลเล็กแต่มีความลึก บาดแผลถูกแทงนะ ข้อใดเป็นลักษณะของแผลถูกแทงนะครับกอไก่ผิวหนัง ผิวหนังลอก ขอไข่ผิวหนังขาดกระลุ่งกระลิ่ง คอควายบาดแผลเล็ก แต่มีความลึก ต่อไปข้อที่สิบเก้านะครับขั้นตอนแรกในการปฐมพยาบาลหากนักเรียนถูกน้ำร้อนลวกมือนะครับ ขั้นตอนแรกในการปฐมพยาบาล หากนักเรียนถูกน้ำร้อนลวกมือนะครับกอไก่ทำความสะอาดบาดแผล ขอไข่ราดน้ำเย็นลงบนบาดแผล คอควายใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรค ถ้านักเรียนโดนน้ำร้อนลวกมือนะนักเรียนจะทำยังไงนะครับกอไก่ทำความสะอาดแผลขอไข่
เสร็จแล้วครับ
ราดน้ำเย็นลงบนบาดแผล
คอควาย
คอควายใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ
ครับ
โอเคข้อสุดท้าย ข้อที่ยี่สิบอุปกรณ์กลุ่มใดคืออุปกรณ์ทำแผลทั้งหมด อุปกรณ์กลุ่มใดคืออุปกรณ์ทำแผลทั้งหมดนะครับกอไก่ สำลี ผ้าก๊อซ แอลกอฮอล์เบตาดีน ขอไข่สำลี กรรไกรตัดเล็บ ผงวิเศษ เบตาดีน คอควายสำลีน้ำเปล่า กรรไกรตัดผม เบตาดีน เสร็จหรือยังเอ่ย มีใครยังไม่เสร็จไหมครับ
ค่ะ
อ่าโอเคงั้นคุณครู stop
ย้อนข้อสิบเก้าให้หน่อย
ข้อที่หนึ่งยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ
ฮะ
ย้อนข้อสิบเก้าให้หน่อยค่ะ
อ๋อได้ครับ
ข้อที่หนึ่งแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นคนอื่นเงียบๆก่อนนะลูกมีเพื่อนไม่ทันข้อที่สิบเก้านะครับเดี๋ยวคุณครูขอกลับไปข้อที่สิบเก้าแป๊บนึง ข้อที่สิบเก้านะครับขั้นตอนแรกในการปฐมพยาบาลหากนักเรียนถูกน้ำน้ำร้อนลวกมือนะครับ กอไก่ทำความสะอาดบาดแผล ขอไข่ราดน้ำเย็นลงบนบาดแผล คอควายใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรค ถ้านักเรียนโดนน้ำร้อนลวกมือนะครับ
คะกลับไปข้อสามด้วยนะคะ
จะทำอย่างไรนะครับกอไก่ทำความสะอาดบาดแผลขอไข่ใช้น้ำเย็นราดลง บนบาดแผลคอควาย ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรคนะครับ
คะไปข้อสามด้วยนะคะ
เอ่อเดี๋ยว คุณครูต้องขออนุญาต เอ่อให้ดูย้อนหลังนะครับเพราะว่าเวลาเวลา stream ไอเวลาของซูมเนี่ยจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวจะรบกวนนักเรียนที่ไม่ทันดูต้องกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะลูกอยากดูข้อไหนนักเรียนก็กอไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวคุณครูส่ง
ได้
ข้อหนึ่งนี่ก็
ไปให้อีกทีนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เวลาไม่พอและเวลาจะหมดแล้วนะครับ
เลยเลย
นักเรียนคนไหน
ครูครับช่วยย้อนไปข้อยี่สิบได้เปล่าครับ
ฟังฟังฟังนักเรียนฟังปิด ไมค์ทุกคน อ่านักเรียนไม่ทันข้อไหนนะครับให้นักเรียนไปดูย้อนหลังนะครับ นักเรียนไม่ทันข้อห้านักเรียนย้อนไปดูข้อห้าถ้านักเรียนไม่ทันข้อสิบนักเรียนก็ย้อนไปดูที่ข้อสิบนะครับตอนนี้คุณครูย้อนให้ไม่ได้แล้วเพราะว่าคุณครูจะต้องอธิบายอีกนิดนึงแล้วก็ เวลามันไม่พอแล้วนะครับมันเหลือแค่ห้านาทีนะครับ นักเรียนที่ทำเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนถ่ายรูป ถ่ายรูปเอ่อที่นักเรียนทำนะครับเสร็จแล้วส่งไปในกลุ่มนะครับเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับชื่อจริงนามสกุล อยู่ห้องอะไรแล้วก็
หนูเหลือบรรทัดเดียวค่ะ
เลขที่เท่าไหร่โอเคเธอจะเหลือกี่บรรทัดเดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอานะครับ
ค่ะ
ส่วนวันนี้ต้องขอบคุณนักเรียนที่เข้ามาเรียนในชั่วโมงนะครับแล้วก็
ได้ครูคะย้อนหลังได้ไหมคะ
ขอบ
สวัสดีค่ะ
คุณนักเรียนที่มาดูย้อนหลังด้วยนะครับ
ครูคะย้อนหลังได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
คุณครู
เดี๋ยวคุณครูส่งคลิปวิดีโอการเรียนชั่วโมงนี้ไปให้ในกลุ่มนะครับแล้วนักเรียนไปย้อนดูเอานะครับว่า นักเรียนไม่ทันข้อไหนนะครับ เหตุส่วนวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีนักเรียนทุกคนครับแล้วพบกันใหม่นะครับ
บ๊ายบายสวัสดี
บ๊ายบาย
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
คุณครูบ๊ายบายค่ะคุณครู ดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ครูไปไหน
ออกเลยเดี๋ยวส่งงาน
อ้าว